สวัสดีครับ พบกับ ช่องพระเครื่องนะครับ เพชรพิจิตรจัดให้นะ by ยุ้ยนะครับผมนะ ช่องนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมนะที่จะจะสามารถ เลือกซื้อพระเครื่องได้นะครับผมนะส่วนมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา มาชมนะ เกี่ยวกับช่องทางการติดต่อนะศูนย์ เก้า ห้านะ สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับผมนะเบอร์โทรนะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็คือเบอร์เดียวกันนะก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะฮะวันนี้ผมมาทำ หน้าที่นะไลฟ์แทนคุณยุ้ยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะ มาชมพระเครื่องกันนะว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะพี่นะสำหรับคนที่สนใจพระเครื่องจริงนะวันนี้ผมบอกเลยว่า หวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบ ราคาพระเครื่องวันนี้ถือว่า เป็นการแบ่งปันนะฮะ มีตะกร้าน้อยๆนะอาจจะไม่หมดนะอาจจะไลฟ์ไม่หมดนะอาจจะ ให้ชมได้แค่อ่าบางส่วนนะเพราะว่าถ้าถ้าหมดเลยเนี่ยคงจะ ไม่ไม่ไหวนะเพราะพระเยอะมากนะเดี๋ยวเราจะ อ่าไล่เรียงนะ ไปทีละองค์นะไปทีละองค์นะไม่งั้นเดี๋ยวก็ จะต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาชมกันนะว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราเริ่มจากองค์แรกกันก่อนนะผมขออนุญาต กรอบพระเลี้ยงไว้ก่อนนะ อ่ะ อันนี้เป็น หลวงพ่อรวยหรือเปล่านะหลวงพ่อรวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนะ อ่าหลวงพ่อรวยนะรุ่นรวยทันใจนะผมขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง รวยทันใจนะรวยทันใจ รวยทันใจนี่เอาสามร้อยบาทนะพี่นะเอาสามร้อยบาทรวยทันใจนะฮะ สามร้อยบาท นี่ ปกโพนะปกโพ สมเด็จปกโพนะ บอกเลยว่าสุดยอดเลยองค์นี้นะพี่นะสุดยอดเลยองค์นี้นะ มัน เนื้อหาสาระของพระค่อนข้างที่จะ ที่จะสวยเลยนะสวยเลยนะชุดนี้นะ ปกโพนี่เอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทราคานี้แบ่งปันแล้วนะครับนะ สี่ร้อยบาท อ่ะนางพญานะเป็นพระเหมาบ้านมานะพี่นะเป็นพระเหมาบ้านมานะ นางพญานี่เอาสามร้อยบาทนะพี่นะเอาสามร้อยบาท อืม นางพญาสามร้อยบาทไม่พูดเยอะนะพี่นะวันนี้พระ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแล้วก็ อ่า ตัวผมเองเนี่ยนานๆก็จะได้เข้ามาไลฟ์นะตอนแรกช่องเนี้ยเดิมทีเลยผมก็จะเป็นคน เป็นคนไลฟ์นะตอนนี้ก็จะให้ คุณยุ้ยเขาไลฟ์ไปนะฮะก็ วันนี้ไม่ว่างนะก็เลยมาทำหน้าที่ไลฟ์แทนให้นะฮะ สมเด็จเยอะนะพี่นะสมเด็จเยอะ สำหรับใครที่เป็น สายชื่นชอบพระสมเด็จนะ คลิปนี้ไม่ควรพลาดเลย อ่ะปืนแตก วัดคงคารามปีสองแปดนะดูง่ายๆ อืม อันนี้พระมีส่วนต่างของราคาให้แล้วนะพี่นะ องค์เนี้ยผมเอาหกร้อยบาทนะเอาหกร้อยบาทก็คือว่า อ่าพระเนี่ยเล่นเป็นพันอยู่แล้วนะเล่นเป็นพันอยู่แล้วมีช่องว่างราคาเลยนะขายที่ไหนก็ได้ราคานี้นะ เอาหกร้อยบาทนะพิมพ์เสียนโตนะเสียนโตนิยมนะ นี่อ่ะ ช้ำๆเก่าๆนะฮะ สมเด็จ สมเด็จนี่เก่าทุกองค์เลยนะพี่นะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะสวัสดีเช้าวันจันทร์ อันนี้เป็นเจดีนะเป็นเจดี สมเด็จพิมพ์เจดีเอาสี่ร้อยบาทนะเอาสี่ร้อยบาท นี่ องค์นี้เก่า พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทแบ่งปันกันไปนะพี่นะราคาไม่ไม่เท่าไหร่นะ แบ่งกันดีกว่านะแบ่งกันไปเล่นแบ่งกันไปใช้ดีกว่านะ เอาห้าร้อยบาทนะฮะ นี่ อันนี้ได้เป็นพระทางสายชัยนาท น่าจะเป็นพระทางสายชัยนาท อย่างนี้เอาสองร้อยห้าสิบนะเอาสองร้อยห้าสิบอ่าจัดส่งพระนะบอกก่อนนะจัดส่งพระนะเดี๋ยวเราทำกติกากันก่อนนะฮะ จัดส่งพระนี่ เก็บเงินปลายทางนะบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะโอนเงินส่งฟรีนะครับพี่นะโอนเงินส่งฟรี อ่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร พระผงสุพรรณนะมาพร้อมกรอบนะตลับนะตลับ ตลับก็หลายตังค์แล้วนะเอาสามร้อยบาทนะพี่นะเอาสามร้อยบาทนะโอนเงินส่งฟรีสามร้อยบาทนะเหมือนผมได้ สองร้อยกว่าบาทอะนะเพราะว่าต้องเสียค่าส่งอะนะต้องเสียค่าส่ง เอาสามร้อยบาท อ่ะลพบุรีหูยานนะลพบุรีหูยาน เอาสามร้อยห้าสิบนะเอาสามร้อยห้าสิบ เอาเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ะอันนี้นะ อันนี้เป็นปกโพนะเป็นปกโพ กุวัดกลางคลองข่อยนะอันนี้นะเป็นของกุวัดกลางคลองข่อยนะพระแท้ดูง่ายนะพี่นะ กุวัดกลางคลองข่อยนี่เป็นพระแท้นะ เขาเล่นกันอยู่ผมเคยขายสองพันแปด นะ เคยขายได้เลยนะสองพันแปดนะแต่วันนี้ผมเอาวันนี้เลยนะเอาหนึ่งพันบาท นี่เอาหนึ่งพันบาท เอาแบบราคาแบ่งปันกันไปเลยนะหนึ่งพันบาทนะ อืม อันนี้หลวงปู่มหาศิลานะ สวนสงแกเปะนะวัดโพสีสะอาดกาฬสินธุ์นะ เป็นปิดตา ปิดตา เอาสามร้อยห้าสิบนะเอาสามร้อยห้าสิบบาท ปิดตาหลวงพ่อศิลานะฮะหลวงพ่อศิลาเอาสามร้อยห้าสิบบาท อ่า อันนี้ขนมเปี๊ยะนะขนมเปี๊ยะซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะ เนื้อเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อหินก้นครกอะเนื้อจะเขียวๆนะเนื้อจะเขียวๆอย่างเงี้ยเอาสองร้อยห้าสิบบาทนะเอาสองร้อยห้าสิบบาท เอาสองร้อยห้าสิบบาท อ่ะองค์นี้นะเอาสี่ร้อยนะ หลวงพ่อกลวยนะเอาสี่ร้อยนะเอาสี่ร้อย หลวงพ่อกลวย ล็อกเก็ตหลังสิงนะเอาสี่ร้อยบาทนะเอาสี่ร้อยบาท อ่ะหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อเดิมนี่เอา เอาสามร้อยห้าสิบนะเอาสามร้อยห้าสิบ ยังยังยังโหดนะพี่นะยังโหดเลยเห็นไหม เอาสามร้อยห้าสิบบาท อ่ะดูพิมพ์นิยม <coughs> พิมพ์นิยม A นะ อันนี้เอาสี่ร้อยนะเอาสี่ร้อยนะพิมพ์นิยม A สี่ร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะ สี่ร้อยบาท ราคานี้ถือว่าโอ้โหแบ่งปันแล้วพี่นะ ราคานี้ผมว่าไม่ไม่มีที่ไหนแล้วนะ ใน ในรอบหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่มีใครทำอะราคาเนี้ยนะ เนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเอาสองร้อยห้าสิบ เลี่ยมเนี่ยผมบอกเลยนะ ผมไม่เคยได้แกะสักองค์เดียวนะ บอกเลยนะ อันนี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อแก้วนะ ไม่เคยแกะเลยนะ มายังไงก็ขายอย่างนั้นเลยนะ เพราะถ้าแกะจริงๆเนี่ยพระที่บ้านจะเยอะมากเลยนะ จะเยอะมากเลย อ่ะ <coughs> อันนี้นะดูก้นนี่ดูง่ายเลยเห็นไหม ขออนุญาตซูมเข้าไปอีกนิดนึง อ่ะก้นนี่ดูง่ายเลยหลวงพ่อทบวัดชนแดน พุทธกวัก น่าจะเป็นปี ปีศูนย์ห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่นะ เนี่ย มันมันแบบนี้นะเอาไปเลยห้าร้อยบาทนะเอาห้าร้อยบาท มันมากเลยนะนี่นะ เนื้อพระนี่มันจัดเลย เอาห้าร้อยบาทไม่แพงนะราคานี้ หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะเอาสามร้อยห้าสิบนะแท้ดูง่ายนะ หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะสามร้อยห้าสิบล็อกเก็ตนะเล่นกันอยู่เจ็ดแปดร้อยนะ อ่าเนี่ยไป search หาข้อมูลดูก่อนได้นะพี่นะ รูปหลวงพ่อเงินนะรูปหลวงตาพิษนะ เล่นเป็นพันนะเล่นเป็นพันนะวันเอาวันเอาราคาวันนี้วันเดียวเลยนะเอาสี่ร้อยนะ เอาสี่ร้อยบาทเล่นเป็นพันนะไป search ดูก่อนนะแท้ดูง่ายนะพี่ อ่ะทามาไฟ ทามาไฟเอาสี่ร้อยนะเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะ อันนี้เป็นหน้าพระบ้านๆจริงๆนะเวลาดูแล้วอารมณ์แล้วคือดูเป็นอารมณ์พระบ้านเลยนะวันนี้นะเพราะว่าพระเนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะหลากสไตล์นะคัดบ้างไม่คัดบ้างนะพี่นะคัดบ้างไม่คัดบ้างนะเอาสี่ร้อยบาทนะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะเอาสามร้อยบาทนะเอาสามร้อยบาท อ่าแคปพระมานะครับผมนะแคปพระมาแล้วก็แจ้งที่แจ้งราคานะครับผมนะว่าผมอ่า ราคาเท่าไหร่นะฮะราคานี้ขอเป็นราคานี้นะครับผมนะเพราะว่าราคานี้ก็แทบจะไม่ได้กำไรแล้วพี่นะ ถ้าต่อรองนี่ยังต้องขอยั้งไว้ก่อนนะพี่นะเพราะว่าราคาค่อนข้างจะถูกนะ ถูกเกินด้วยนะบอกก่อนนะ หลวงพ่อนายเนี่ยวัดวัดแจ้งนะอย่างนี้นะ เอาสามร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะเอาสามร้อยบาท เพราะว่าขายถูกแล้วมาโดนกดอีกทีนึงก็ก็ยากแล้วพี่นะแย่เลยนะอย่างนี้นะ อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะหลวงเหรียญหลวงปู่ทิมนะเอาสามร้อยเหมือนกันนะเอาเท่ากันหมดนะ เอาเท่ากันหมดสามร้อยบาทนะเจริญพรบนนะฮะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะเอาสามร้อยบาทนะ อืมเหรียญสามร้อยนะ อ่ะ อันนี้พระคงพระคงเนี่ยเอาสองร้อยห้าสิบนะพระคง พระคงเนื้อดำนี่หายากนะพระคงเนื้อดำนี่หายาก อืมเอาสองร้อยห้าสิบนะ อ่าอันนี้เป็นบัวรอบนะบัวรอบถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นที่ว่า ขี่หอตกแล้วไม่ตายนะฮะบัวรอบเนี่ยนะ จำรุ่นไม่ได้เหมือนกันนะจำรุ่นไม่ได้เหมือนกันนะ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นอะไร เป็นเหมือนขุนแผน ขุนแผนวัดอะไรวัดละหารไร่หลวงหลวงปู่ทิมนะฮะ พร้อมปิดตาด้านหลังพระปิดตาด้านหลังด้วยนะ อย่างนี้เอาสามร้อยบาทนะเอาสามร้อยบาท อืม สามร้อยบาท หลวงพ่อโสธรฮะ สามองค์เลยนะปีศูนย์ห้านะปีศูนย์ห้าอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาทฮะ เอาไปแจกลูกเด็กเล็กแดงได้นะพี่นะ ห่วง ห่วงเชื่อมนะห่วงเชื่อม เนี่ยเอาห้าร้อยบาท เบาๆนะ อืม พระกิ่ง ไม่ทราบที่นะไม่ทราบที่พระแท้นะพี่นะอย่างนี้นะพระแท้นะ เอาสามร้อยนะพระแท้นะ พระแท้แน่นอนนะแบบนี้นะ นี่ เอาสามร้อยบาท นี่อ่ะหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยม องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะเอาสามร้อยห้าสิบบาท แบ่งปันกันเนาะ สามร้อยห้าสิบบาท อืมนะเหรียญหลวงปู่รอดนะเหรียญหลวงปู่รอด เหรียญหลวงปู่รอดนี่เอาสามร้อยนะเหรียญหลวงปู่รอดนี่มีแบบไม่ตัดปีกก็มีนะพี่นะ แต่วันนี้หาไม่เจอนะ เอาสามร้อยบาทนะ พิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตานี่เอาห้าร้อยบาทนะพี่นะเอาห้าร้อยบาท นี่เป็นพิมพ์ขี้ตาโบราณนะเป็นพิมพ์โบราณนะ พิมพ์นี้นานๆจะได้เห็นนะศูนย์ห้านะหลวงปู่ทวดนะ เอาสามร้อยห้าสิบนะเอาสามร้อยห้าสิบบาท ปีศูนย์ห้าหลวงปู่ทวดนะ พระปิดตานะไม่ทราบที่นะจะตีหลวงพ่อแก้วก็ไม่กล้านะฮะ อย่างนี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทนะสองร้อยห้าสิบบาท เส้นได้นะ เส้นได้บางขุนพรหมนะสามร้อยนะ ราคานี้ถือว่าเบาๆแล้วนะพี่นะแบ่งปันกันไปนะฮะในช่วงของเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะบอกก่อนนะ นี่ดูง่ายๆนะสามร้อยบาทฮะ <coughs> อ่ะพระรอดนะ พระรอดก็สามร้อยบาท <coughs> วันนี้พระค่อนข้างที่จะเยอะนะพี่นะแต่ว่าเรา เราลงหมดไม่ได้นะอ่ะหลวงปู่โต๊ะนะ เอาสองร้อยห้าสิบนะหลวงปู่โต๊ะนะ พระบ้านๆนะเอาสองร้อยห้าสิบบาท หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ ปิดตาแข้งตุ่มนะ อันนี้น่าจะเป็น หลวงพ่อทับนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ หรือที่ไหนก็ไม่รู้นะแต่ทรงเป็นแบบนั้น อย่างนี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทนะสองร้อยห้าสิบบาท นี่นะ อันนี้หลวงพ่อเดิม สามร้อยบาทนะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะสามร้อยบาท จันตรงนะจันตรง ไม่มีห่วงนะฮะ สามร้อยบาท อ่ะอันนี้ดูง่ายเลย อันนี้แท้ดูง่าย อันนี้อ่าเขาเรียกอะไรเขาตอกแตกหลวงปู่เอี่ยม อันนี้เขาตอกแตกหลวงปู่เอี่ยมนะมีจานนะมีจานนะเอาสามร้อยนะเขาตอกแตก พาเล่นกันหลายตังค์นะครับพี่นะเล่นกันหลายตังค์นะวันนี้เอาไปราคาเบาๆเลยเอาสามร้อยบาทนะ เขาตอกแตกแท้นะบอกก่อนนะแท้เขาตอกแตกนะ เนี่ยเอาดูง่ายๆอีกองค์หนึ่งเนี่ยอกนูนนะ อกนูนสภาพนี้ก็ สภาพนี้ก็หลายตังค์นะพี่นะแต่เอาไปเลยเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะเนี่ย เอาสามร้อยห้าสิบบาท ราคาวันนี้เท่านั้นนะผมบอกก่อนนะฮะ ราคาวันนี้เท่านั้นนะ เนี่ยเอาไปสามร้อยห้าสิบบาท อ่าเหรียญ วัดทบวัดชนแดนนะสักครู่นะสามร้อยบาทเหมือนกันนะเอาสามร้อยบาท นะเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะเอาสามร้อยบาท อ่ะปิดตาวัดสุทัศน์นะเอาสี่ร้อยนะวัดสุทัศน์ อันนี้เป็นพระแท้นะยันมินะยันมิ ปีอะไรผมจำไม่ได้นะ สี่ร้อยบาทนะ อ่ะวัดเกต พระบ้านเลี่ยมเก่านะ เอาห้าร้อยบาทนะวัดเกตองค์นี้นะเลี่ยมปิดหลังมาด้วยนะ เก่ายันเชือกเลยนะ อันนี้นะ เอาห้าร้อยบาทวัดเกต เก่าจริงๆพี่นะเก่าสวยด้วยนะเก่าสวยด้วย อ่ะห้วยเขนนะ ห้วยเขนนี่เอาสี่ร้อยบาทนะห้วยเขนเอาสี่ร้อยบาทห้วยเขนเนื้อจะสำริดอยู่แล้วนะ เนี่ยเนื้อจะเป็นสำริดอยู่แล้วนะเอาสี่ร้อยบาท นะพิมพ์กลางฐานสูงนะพิมพ์กลางฐานสูง กะลานะกะลาแกะอันนี้เป็นกะลาจริงๆนะฮะไม่ใช่เรซินนะบอกก่อนนะ แล้วดูนะจาน หนึ่งพันบาทนะเอาหนึ่งพันบาทนะกะลาเนี่ยนะเอาหนึ่งพันบาท ลาหูนะ หนึ่งพันบาท แกะ จานทุกซอกทุกมุมพี่นะ จานทุกส่วน นะจานทุกส่วน ฮะหนึ่งพันบาท หลวงพ่อโมนะหลวงพ่อโม หลวงพ่อโมนะเอาสามร้อยห้าสิบนะเอาสามร้อยห้าสิบ หลวงพ่อโมนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็จะหยุดแล้วนะพี่นะพระ อันนี้เป็นสามชายนะ สามชายองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะเอาห้าร้อยบาท พระ ก้นดูง่ายเลยนะก้นดูง่ายเลยนะ นะ เบาๆเลยนะเอาห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาท อืม อ่าอะไรอะ ระฆังหลังค้อนนะระฆังหลังค้อนเนี่ยลายมุ้งขึ้นเลยเอาสี่ร้อยนะ เอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะระฆังหลังค้อน หลวงพ่อพรหมนะ ปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะปีหนึ่งสองนะ ปีหนึ่งสองเอาไปเบาๆวันนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะเอาสามร้อยห้าสิบบาท อืม อ่าเดี๋ยวมี อีกสักสององค์นะ อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะอย่างนี้เอาสามร้อยห้าสิบ อืมเอาสามร้อยห้าสิบปิดตาหลวงปู่โตนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อันนี้โคตรมันเลยเนี่ยนะท่ามาไฟนะ ท่ามาไฟมีจานนะมีอุนะมียันมียันนั่นเองนะอืม อย่างนี้นะเอา เอาสี่ร้อยนะอันนี้สี่ร้อยสี่ร้อยนี่ยังไม่ได้ราคาที่ซื้อเลยนะพี่นะแบ่งปันให้เฉยนะ บางคนอาจจะมองว่ามีกำไรเยอะพระเหมามานะถึงมาขายราคานี้ได้นะแต่อย่างเงี้ยหลวงปู่ศุขวัดประคองมาขำเท่านะ อย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาทนะพระเหมามาถึงขายราคานี้ได้นะพี่ถ้าไม่เหมามาราคานี้ไม่ขายขายไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าพระแท้ก็เยอะนะฮะ อ่ะอย่างเงี้ยไม่ทราบที่นะ แต่ได้ตลับผมให้ตลับเลยนะให้ตลับไปด้วยนะ อย่างเงี้ยผมไม่ทราบที่ว่าเป็นพระที่ไหนนะ แต่เอาตลับไปด้วยเลยเอาไปสี่ร้อยนะตลับก็คุ้มแล้วนะตลับก็คุ้มแล้ว ได้ตลับไปก็โอ้โหสบายแล้วราคานี้นะฮะ อ่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะ โคตรคุ้มฮะราคานี้นะจอบเล็กเนี่ย เอาสามร้อยบาทนะไม่ผ่านการใช้งานนะดินดินนี่ยังอยู่อยู่เลยนะ เอาไม้จิ้มฟันเจาะทะลุได้นะเนี่ยนะ เนี่ยอันนี้คือเดิมมากๆเลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะใครไม่รู้จักนะ ต้องบอกก่อนว่ามีจริงนะฮะนะ เบาๆนะราคานี้นะ นี่นางพญานะ อันนี้เป็นพิมพ์เทวดาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เอาสามร้อยนะสามร้อย เอาสามร้อยนะ ใครสนใจแคปรูปมานะแล้วก็ส่งเรื่องของราคานะหลวงพ่อเอมนะ หลวงพ่อเอมสุโขทัยนะ เอาสามร้อยห้าสิบนะเอาสามร้อยห้าสิบ พระหล่อโบราณนะพระหล่อโบราณหลวงพ่อเอม เอาสามร้อยห้าสิบพระปีสองสี่กว่านะพี่นะปีสองสี่กว่า อ่ะเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะแล้วก็สนใจพระเครื่องชุดนี้นะท่านสามารถ อ่าปิดได้นะปิดได้นะตาม รายละเอียดนะเบอร์โทรก็ตามนี้นะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะฮะ อันนี้เป็นช่องของคุณยุ้ยนะครับผมนะผมวันนี้ผมมาทำหน้าที่แทนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งกลับมาจากการขนของกันมานะเคลียร์ของอะไรกันยังไม่เสร็จยังไม่เข้าที่นะ น่าจะอีกสักประมาณ สามสี่ วันนะฮะสำหรับใครที่สนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อที่เบอร์นี้เลยนะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เหมือนกันนะคือพูดง่ายๆว่าเมมเบอร์นี้ก็จะขึ้นเป็นเป็นเป็นไลน์ของคุณยุ้ยเลยนะฮะ อ่า สำหรับวันนี้นะครับผมนะเพชรผมเพชรพิจิตรนะฮะก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะฮะก็ฝากช่องของคุณยุ้ยไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่ชื่นชอบ พระที่เป็นหน้าพระบ้านๆจริงๆนะเป็นพระที่เหมากันมาจริงๆนะ คือพระเหมาบ้านเนี่ยพี่อย่าไปคาดหวังว่าจะต้อง จะต้องอย่างงู้นจะต้องอย่างนี้พระเหมาบ้านเนี่ยมันก็มันก็เหมือนกับพระ พระทั่วไปนั่นแหละครับนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่ที่ซื้อไปซื้อไปเก็บซื้อไปอะไรเงี้ยก็ก็ซื้อมาจาก หลายหน้าหลายหลายหน้าหลายหลายที่หลายหลายสนามนะมาเพราะฉะนั้นแล้วพระบ้านก็มีแตกต่างกันไปนะมีแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นดูให้ชอบนะดูให้ชอบราคาก็ถือว่าเราก็ อ่า ให้ทุกท่านเช่าในราคาที่สมเหตุสมผลแล้วนะคือราคาก็เบาๆนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลากันไปก่อนนะฝากช่องของคุณยุ้ยไว้ด้วยนะครับพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ